สวัสดีค่ะ มาพบกับกับข้าวบ้านป้าแววนะคะ ป้าแววจะทำเมนูง่ายๆแต่แสนอร่อยนะคะ ป้าแววจะผัด อันนี้หมูสองชั้นนะคะ ไม่ใช่สามชั้น หมูสองชั้นค่ะ ผัดผักคะน้าหมูสองชั้นค่ะ ป้าแววลืมป้าแววว่าจะรวนหมูก็ไม่เอาน้ำมันใส่ ว่าจะรวนหมูซะหน่อย ลืมค่ะ ปกติจะตอนรวนต้องไม่ใส่น้ำมันเนาะ ใส่ไปแล้ว เหมือนเดิมนะคะ เครื่องปรุงป้าแววจะผสมกันไว้แล้วฮะ น้ำมันหอยผงปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยค่ะ ป้าแววเหยาะซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อ ให้กับข้าวป้าแววสีเข้มๆหน่อยนึง ในหมูนี่ป้าแววก็ใส่น้ำมันหอยไว้นะคะหมักน้ำมันหอยไว้ก็จะได้ไม่ติดกัน ให้พอสะดุ้งสะดุ้งไฟ ป้าแววโขลกพริกกับกระเทียมมาแล้วนะคะ ป้าแววทำเมนูง่ายๆนะคะ วันไหนคิดไม่ออกว่าทำอะไรทานดีนะคะ แวะมาดูกับข้าวบ้านป้าแววนะคะ บ้านป้าแววจะทำเมนูง่ายๆค่ะ บางทีของเรามีอยู่แล้วในตู้เย็นนะคะ หยิบจับมาทำได้เลยค่ะ ทำกับข้าวไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ บางคนบอกทำไม่เป็นทำไม่เป็น ยังไม่ได้ลองนะคะ พอทำแล้วก็จะติดใจ พอทำเป็นแล้วก็จะหยุดไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่ป้าแววทำทานเองในบ้านนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ เราก็เติมน้ำสักถ้วยน้อยๆ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ ของป้าแววนะคะ คะน้าผัดหมูสองชั้น คนขายบอกป้าแววนะว่าหมูสองชั้น หมูสามชั้นหมดแล้ว เหลือสองชั้น ก็เลยบอกสองชั้นก็ได้ค่ะ เนื้อเขาจะเยอะฮะ ในช่วงมันเขาจะหายไปเลย เขาจะเป็นหนังกับเนื้อเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ติดตามกับข้าวบ้านป้าแวว เจอป้าแววใหม่เมนูหน้านะคะ วันนี้ป้าแววทำผัดผักคะน้าหมูสองชั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ